การโพสต์บนไทม์ไลน์ เพราะมันจะเป็นที่มาของการแชร์เข้ากลุ่มนะครับ การโพสต์บนไทม์ไลน์ เพราะฉะนั้นเราจะอะไรมาโพสต์ล่ะตรงนี้ อ่าเราจะไปบ่นเราจะไปโพสต์กินข้าวเราจะไปโพสต์ อะไรเหมือนแต่ก่อน ไม่ต้องโพสต์แล้วมันเก่งแล้วแบบนั้นเก่งแล้ว เรามาโพสต์เรื่องของมีตังค์แล้วเราจะเอามาจากไหนล่ะทีนี้ โอ้โหไม่ยากครับ เอามาจากไลน์ไง เนี่ยไลน์กลุ่มเราเนี่ย นะ ไลน์กลุ่มเรามีการแชร์มีการอะไรไว้เยอะแยะ เกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆนะครับ แล้วถ้าหาไม่เจอก็ เพื่อนเขาโพสต์มาอย่างเงี้ยของผมเนี่ยมันก็จะมีอย่างเดี๋ยวผม เนี่ยที่โน้ตนะครับที่โน้ตเนี่ยอยู่ตรงไหนโน้ตกลุ่มอ่าบางคนไม่รู้โน้ตกลุ่ม อ่าเอาหน่อยนะ เนี่ยเข้ามาที่กลุ่มมีตังไทยแลนด์เนี่ยมาตรงนี้ครับ สามขีดนี่นะอ่าไม่สวยเอาสวยๆหน่อย นี่ครับตัวนี้สามขีด แล้วก็ไปดูที่โน้ตครับผมเอามาใส่ไว้อยู่นะ โน้ตอยู่ไหนอีกล่ะนี่ไงโน้ต ไม่ใช่โน้ตเชิญยิ้มนะ กดเข้าไปครับ นี่ครับตัวอย่างคอนเทนต์เนี่ยเห็นไหม เห็นนิดหน่อยเห็นไม่หมดกดตรงนี้สิครับดูเพิ่ม กดดูเพิ่มนะนี่ครับ เยอะแยะเลย มีหลายข้อ ชอบคอนเทนต์ไหนไหน แล้วก็ไปลองในมีอยู่กี่คอนเทนต์เนี่ยตัวอย่างเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับผมจะเอามาใส่ไว้เรื่อยๆเราบอกเอ้ยเราชอบตัวนี้นี่ สมมติเราชอบตัวนี้นี่ อยู่บ้านหาตังนั่งนั่งแชร์แชร์ ลิงก์ชวนคนมาใช้แอปได้ห้าร้อยเอาไหม <laughs> คอนเทนต์นี้น่ารักดี <laughs> อ่ะเราเห็นแล้วจะเอาตรงนี้แหละว่าสมมุตินะอ่าแต่ว่าเราก๊อปทีหนึ่งมันมาหมดเลยหรือท่านจะพิมพ์จะลอกเอาก็ได้ครับเขียนลงไปแล้วก็ไปพิมพ์ลง ใน ในไลน์ของเราก็ได้ครับ หรือเขียนเขียนไว้แล้วไปพิมพ์ลงในเฟซ ลบได้ข้อความอยู่บ้านหาตังนั่งนั่งแชร์แชร์ลิงก์ชวนคนมาใช้แอปได้ห้าร้อยเอาไหม โอ้โห อ่า ทีนี้ตรงนี้ทำไง ตรงนี้มันแล้วแต่เราจะเลือกนะ เราอาจจะ สนใจอ่าสนใจนะ สนใจทักมา เพราะถ้าเราโพสต์ใน Facebook เนี่ยเขาทักเราได้อยู่แล้วนะครับ เขาเพิ่มเพื่อนทักได้ ทักมาทักมาสินะก็ว่าไปนะครับตรงนี้ผมผมไม่ผมให้ท่านเอาตามสบายเลย หรือ ลงทะเบียนฟรีก็ได้ครับนะลงทะเบียน ฟรี อ่า แล้วทำไง เอาลิงก์เรามาใส่ครับ ไปเข้าสู่ระบบเลย ระบบสมาชิกเนี่ยครับ ตรงนี้ของเราเนี่ยครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้ แล้วก็มากดเอาลิงก์ตรงนี้ อ่าเข้าตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ ซึ่งทุกคนรู้แล้วครับ แล้วก็ไปเอาลิงก์มา ลิงก์อยู่ตรงนี้ครับ กดคัดลอกครับ ตอบตกลงครับ นี่ได้ลิงก์แล้วนะ ลิงก์ก็คือคนที่อัปเกรดจะมีอย่างนี้ครับ นี่คือขุมทรัพย์นะ เนี่ยลิงก์เนี่ยคือทรัพย์สินมหาศาลเป็น เป็นล้านๆเลยนะครับ อยู่ตรงในลิงก์นี้นะครับ เราจะเอาลิงก์นี้ไปไหน เราก๊อปแล้วเราก็จะไปที่ไลน์เอาที่เฟซที่เราทำเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ครับเฟซบุ๊ก วิธีไปก็ไม่เห็นยากครับ กดเฟซขึ้นมาก็ขึ้นมาที่เดิมนี่แหละครับ แล้วเราอันนี้เรายังไม่โพสใช่ไหมฮะ เราทำเอาไว้ เนี่ย เราก็เอามาวางลงครับ แตะลงไปมีกระพริบกระพริบก็กดค้างไว้ครับ กดวาง เห็นไหม นี่คือลิงก์ นี่แหละครับที่เขาบอกลิงก์ลิงก์บางคนอะไรลิงก์นี่แหละครับลิงก์ ลิงก์ก็คือ World Wide Web นี่แหละครับเว็บไซต์นี่แหละ แต่ก็ออกแบบมาแบบมันสลับซับซ้อน จนกระทั่งว่าใครกดเข้าไปในลิงก์นี้ ไปเจอใบสมัครสมัครเข้ามาปุ๊บมันจะวิ่งมาอยู่ติดเราอย่างนี้ครับ นี่สำคัญผมบอกเลย นี่คือทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลนะครับ ไอ้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่พวกเราจ่ายไปน่ะ เราได้สินค้ามาสองกระปุก ไอเนี่ยลิงก์เนี่ยเหมือนได้ฟรีนะครับ แต่มันมีค่ามากกว่าสินค้าสองกระปุกนั้น เป็นพันพันหมื่นหมื่นแสนแสนเท่า เพราะลิงก์ตัวนี้มันทำเงินให้เราได้ มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ มันทำให้คุณรวยได้ มันทำให้คุณแบบ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไง ผม ทำงานกับลิงก์แบบนี้มานาน นี่แหละครับ ถ้าพูดภาษาง่ายๆแบบเกษตรกรชาวบ้าน ลิงก์ตัวนี้เปรียบเหมือนผืนนาเป็นหมื่นเป็นแสนไร่นะครับ ที่คุณจะใช้มันทำการเกษตรและสร้าง เกษตรขึ้นมาให้คุณรวยได้ ผมว่ามีค่ามากกว่าที่ดินแสนไร่อีก เพราะว่ามันสามารถทำเงินเดือนละล้านให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปตากแดดเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ สมบัติของพวกเรานะครับ คือลิงก์ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังผมวันนี้ยังไม่อัปเกรด คุณยังไม่มีทรัพย์สินตัวนี้ นะครับคุณ ต้องไปเอามันมา คืนนี้ก็ได้ครับอัปเกรดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง อย่าไปหวงเงินแค่นี้ หกร้อยเก้าสิบเก้ารวมค่าส่งของด้วย อันนี้เขาให้ของเรามาเนี่ยมันก็สมราคาแล้ว แต่ตัวเนี้ยมีค่ามากกว่าของที่เราได้มาอีกหลายพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่า อ่าผมพูดไปให้เห็นภาพนะครับ ทีนี้เมื่อเราใส่แบบนี้สมมุติว่าเราพอใจแล้ว เฮ้เราอยากจะใส่อะไรล่ะ ใส่ ไอ้พวกเนี่ย ไอ้พวกสัญลักษณ์ต่างๆก็ใส่ไปเถอะนะ อยากใส่แล้วก็ใส่ไปนะผมไม่ใส่แล้ว ไม่ใส่ดีกว่า นะใส่เข้าไปอยากใส่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมมีรูปปลาวาฬไม่รู้มาจากไหนเมื่อกี้อันเก่าติดมาไม่เอาทิ้ง สมมติว่าเราเราเอาแบบนี้แหละเสร็จแล้ว ผมบอกเลยครับว่าแบบนี้ถามว่าดีไหม ก็อาจจะดีครับ แต่มันไม่น่าสนใจ เพราะการโพสต์ที่ดีนอกจากจะมีคอนเทนต์ที่ดีแล้วนะครับ มันต้องมีรูปด้วย นะ มันต้องมีรูปด้วยรูปมันน่าดูเพราะคนเห็นรูปก็จะมองไงครับ ถ้ามีตัวหนังสือไม่ขี้เกียจอ่านครับ เราก็ใส่รูปด้วยครับ อ่าใส่รูปด้วย รูปออกมาจากตรงไหนนี่ไงเราเคยโพสต์มาประจำใช่ไหมฮะชำนาญ อ่าพวกเราชำนาญแล้วเรื่องนี้ รูปที่อยู่ในกลุ่มที่เขาเขาทำมาหมดใช้ได้หมดเลยครับรูปเนี่ย ที่ใช้ไม่ได้คือ คลิป แผน เอามาโพสต์แบบนี้ไม่ได้ครับ นอกนั้นได้หมดครับคลิปที่มีคนมาพูดว่าอันนั้นมีตังดียังไงเนี่ยเอามาใช้ได้หมดเลยครับ เนี่ย เราก็หารูปเราก็ต้องเตรียมรูปไว้ในมือถือของเรา เจอรูปดีๆก็ อะไรล่ะ บันทึกเอาไว้ในมือถือ ในที่นี้ ผมจะเอาคลิปนี้ครับคลิปที่เราเห็นใน YouTube นะเอาในในห้องกลุ่มนะนี่ตัวนี้ครับเห็นไหมเนี่ย สองคลิปเนี่ยน้องคนนี้เขาพูดไว้เนี่ย นะ จากคลิปนี้เขาทำไปแล้วเราไม่ต้องไปทำเองนะผมจะเอาคลิปนี้ แล้วก็กดเลือกเลยจะเอาคลิปไหนก็ได้ครับ ได้หมดแล้วผมเอาเสื้อขาวแล้วกัน อ่าผมจะเอาคลิปไปเพราะคนชอบดูคลิป กดผมไม่เอาภาพนิ่งนะ กดถัดไปครับพอเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะข้างบนเนี่ยครับนี่ตรงนี้ครับ ถัดไปเลือกแล้วนะเป็นเลขหนึ่งแล้วไหมกดถัดไป เราก็จะมีคอนเทนต์ ข้อความ มีลิงก์ถ้าเกิดเขาสนใจ ให้เขาทักมาหรือมีลิงก์สมัครได้เลย มีคลิปให้เขาดู เพื่อเปิดใจนะครับ อ่า เนี่ยนะ อ่ะ ได้แล้ว เราก็อ่ะดูแล้วไม่มีอะไรแล้วเอาขนาดนี้แหละ ท่านก็กดปุ่มนี้ปึ้งลงไปครับเหมือนลั่นไกเลยครับ นี่บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วนะลั่นไกเลยกดโพสต์ ถ้ามีคลิปวิดีโออย่างนี้นะครับพอกดปุ๊บเนี่ย เราต้องรอก่อนมันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมอ่ากำลังโพสต์ รอพอมันทำเสร็จมันจะมันจะแจ้งเรามา อ่า นะตรงนี้นะครับเราทำไว้โพสต์ลงไปเนี่ยนะอันดับแรกเลย เพื่อนเราเห็น มากน้อยไม่รู้ คนไม่ใช่เพื่อนก็เห็นนะจากไทม์ไลน์นี่นะครับ นะ คนไม่ใช่เพื่อนก็เห็นเพราะอะไร เพราะว่าโพสต์ของเรามันเป็นโพสต์สาธารณะ นะ เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันประมวลผลเสร็จแล้วมันขึ้นมาเราก็ไปดูว่ามันเป็นสาธารณะหรือยัง ถ้ายังเราก็เข้าไปตั้งค่าให้เป็นสาธารณะครับ รอเพราะว่าคลิปวิดีโอมันยาว ตอนนี้มันบอกว่าเสร็จแล้วเราเข้าไปดูโพสต์หน่อยแล้วกดเข้าไปดู นี่ครับ อันนี้ไปแล้วครับไปในสาธารณะแล้วทีนี้เราก็ไปดูก่อนว่าเอ้ยโพสต์เรามันตั้งค่าเป็นสาธารณะยังท่านก็มาดูตรงนี้ครับเนี่ย สามขีดนี่ครับสามจุดนี่ครับ กดเข้าไป แล้วก็กดที่แก้ไขโพสต์ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมพอโพสต์ปุ๊บมันเห็นบอกว่าเฉพาะฉันครับ แม่เจ้าเว้ย ถ้าเกิดท่านโพสต์แบบนี้เอาไปทุกวันทุกวันทำไม มันไม่มีใครกดไลค์ ทำไมมันไม่มีใครอันนั้นเลยมันเงียบมิดจีรีนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเห็นแก่เราคนเดียว เห็นไหมเนี่ย โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวใช่ไหมครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น นี่ ครับ ปั๊บลงไป ทีนี้แหละมึงเอ้ยเพื่อนต้องเห็นคนอื่นก็ต้องเห็น เสร็จแล้ว สาธารณะแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม คนก็จะเห็นมากขึ้นนะครับมากกว่าเดิมกันแล้วกันเมื่อก่อนเราเห็นคนเดียวครับเพราะเราไม่ได้ตั้งค่ามันนะครับ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้โพสต์ ในหน้าไทม์ไลน์ตัวเอง นะ basic จริงๆนะครับเนี่ย แล้วอย่าลืมอย่าลืมยังไม่เสร็จดีนะเราแก้ไขเนี่ยเมื่อกี้เกือบลืมถ้าเราแก้ไขเราต้องกดอันนี้ด้วยนะครับ บันทึกครับ บันทึก บันทึกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวก็ก็เห็นนะครับโอ้โห โพสต์เราเท่จังเลยใช่ไหมครับอยู่บ้านหาตังค์ นั่งแชร์แชร์แชร์ลิงก์ชวนคนมาใช้แอปได้ห้าร้อยเอาไหม สนใจทักมาลงทะเบียนฟรี <laughs> แล้วก็มีคลิปนี้มาพูดนะครับ เสร็จแล้ว อ่านี่คือหัวข้อการโพสต์ไทม์ไลน์ท่านก็ไปประยุกต์เอานะครับ